หนูเห็นก็มาหมอลำบ่ทันได้ขึ้นห้านอยู่เพิ่นสิกลับแล้วติเนี่ย
กะจิกลับแล้วตัวคุณสิถามมึงหยังอยู่อีปอบ
เอ้าคือกลับไวแท้ค่ะ
เอากลับแล้วเดี๋ยวครับผม
มาแต่เช้าแล้วจ้ะ
โอ้บ่ค่ะ
ครับ
มาแต่เที่ยง
เอา
เออเพิ่นมาแต่เช้าๆพุ่นเพิ่นมาแต่เช้าๆพุ่นเหมย
คือว่ามีเหมย
เพิ่นมาแต่เช้า
คือว่าคุยกับข่อยว่ามี
เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ
โต๊ะจีนสามสิบโต๊ะมีเวทีเคียงเสียงมีโคโยตี้โยตอกมาเต้นขึ้นบ้านใหม่คือเห็นเงียบมีดิมซิมข้าวของแนวกินอยู่ทางใดข่อยมากินข้าวเด้นี่
ๆเออเพิ่นสิถามหัวปอดกู
หิวข้าว เอา
โอ้ยกูเห็นหน้ามึงกูก็บ่สูนมึงถึงว่าถามว่าตอนเก็บเต้นซอยเขาพุ่นโอ้ยอีปากจอมปอดมึงนะกูมาสูนเถอะ
มึงนัดกันก็กูจะง่วง
กูก็นัดย่างดีว่าเออเหมยพรุ่งนี้จะอันพรุ่งนี้มาขึ้นอันบริษัทใหม่กูนะแปดโมง
เออ เออ
กูทักหามึงทักว่าตอนเที่ยง
เออ
กูมึงตีมึงนอนกูสินอนมึงกูสิมึงสินอนมึงจำมามามืออื่นผุนแต่อีฮามึง
เขียนเสียง เขียนเตรียมอีหยังก่อนกูได้ยินข่าวว่ามึงบอกกูว่ามามาร้องเพลงให้กูจักสามสี่เพลง
แล้วเนี่ย
มาลองเพลงให้กู
เนี่ย ใส่เคียงเสียง
กูเอาเคียงเสียง
เคียงเสียงเปิดบอกเขาจะเปิดเปิด
กูเอาเคียงเสียงมาตั้งแล้ว
เออ
เอาเหมย
ซุ่มบ้านข้างๆเขาละว่ามึงเอาว่าใจละตีเคียงเสียงเนี่ยกูก็ให้เขาขนขึ้นตัว มึงบอกเสียกูลอง
วันนั้นมีว่ามีหมอลำมีโคโยตี้ข่อยก็มา
โอ
กัน้นี้ได้เขายติ
ย เขาจิตีอยู่ใส่อยู่นั่นเขาจิตีแต่แต่แปดโมงเช้ามันมาแปดโมงทุ่มเนี่ยนะสองทุ่มแล้วเนี่ย
ไอ้ โจกูถามมึงอีหลี
ว่า
มึงท้องติ ฮะ
กูว่ากูสิบ่ปล่อยล่ะ
มึงเป็นหยังคือปล่อย
แม่กูอยากได้ลานมึงเชื่อกับกูก่อนโต๊ะจีนกูก็เตรียมไว้ให้โต๊ะหนึ่งดอกเหมยแอนแสนสถานกูก็เทศไว้อย่างดีเนื้อกินแล้วอยู่เพียบเบิดเนื้อสแตก
ผู้ใดไปนั่งก็บ่ได้
ผู้ใดไปนั่งกับบ่ได้
ไล่ลุก
บ่ายสามปั๊บเขาเก็บโต๊ะปั๊บมาอีเหมยอีเหมยอีเหมยบ่ทันมากูไห้กูสุดกูเข้าสุดเขาสิเก็บของมึงไปจากหน้ากูเหมยเอ้ยกูเครียดมาสั่นกูเลยหามบ่แต่ต้องมึงคิดมึงดูกูต้องเก็บของไว้ให้มึงปะใด
เออ ปาด
ถ้ากูบ่เก็บไว้จ้างมึงก็บ่ได้ซื้อแตกกูบอกให้เลย
สิ้นเนาอยู่เนากินไว้ไหมเจ้าเบิ่งดู
เจ้าคาดแต่นอน
เจ้าว่าข่อยมีหมู่ดีซ้ำใดเอา
พาแต่ข่อยนอนข่อยว่าข่อยว่าเออว่าสิมาเบิ่งหมอลำมาเบิ่งหยัง
เจ้าน่ะละยากจะน้ำสีกันข่อยบอกแล้วว่าอย่าเฝ้าสีอย่าเฝ้าสี มันขาอ่อน
กูว่าแล้วอีห่ามเอ้ยกูโทษ
เจ้าทางขาให้ข่อยเฮ็ดหยังซั่น
กูโทษไปได้ มึงเป็นอย่างมึงก็สิไห้มึงแต่มาเป็น กูก็สวนแต่อยากไก่ก็สี่กันจองทุ่มเนี่ยจะบ่เอิญกูไปสี่น้ำแถม มาสิแตกเขา
อ้ายเหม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 ยเฮ้ยข่อยคือไปอยู่ในหัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูเบิ่งก่อน เฮ้ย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 
ยัง
ผู้ใดอยู่ในนี่ เอาออกมาผู้ใดอยู่ในนี่
เอา
โอ้ยอี
ออกมา
เอา
ออกมาคุยกับกูกัน
เห็นฮอดรถข่อยเอา
มึงเอากูมาออกทีวีแบบนี้ว่าไรเด้มึงขออนุญาตกูไป
โอ้ย
มีลิขสิทธิ์เด้
มึงขออนุญาตกูไป
โอ้ย อีผักโคเลตับมันเป็นปึกพักแน่เนาะ
อีหยังเนี่ย
มึงมาเคยมีอีหลีติดกล้องวงจรปิดอ่ะนะ
บ่เคยมี
กล้องวงจรปิดติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝากไปมึงกูบ่ได้มากินเขาวมาหยังดอกเพื่อนเดี๋ยวคนมาหักว่าคนเอา
เอามาเอามาเอามา กับกูบ่มียังให้หลายดอกแต่ขอบคุณหลายๆเด้อ
อันเอาเอาถุงให้เราเอาเอานี่ไหมเอานี่กลับบ้าน
มาหมอบ
เอออันนี้กูเจอกลับ
โอเคเจ
แม่น
พอดีล่ะ ไม่กินตัวกินหลายกูก็จะไปห้อง เอามาเลย ขอให้มึงมีความสุขหลาย
ขอแสดงความยินดีนะคะกับดีเจ
กูชอบเป็นดีเจแล้ว
เออแม่มึงชอบเป็นเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เอาถุงกลับไหมเนาะ
เอาถูกต้อง
ขอบคุณหลายๆนะเบย
เอาคัดคัดคัด
เออ
ตาม
อ่า
สามสี่ ขอแสดงความยินดีนะคะกับโจอี้ศรีเมืองขอนนะคะอ่าเจ้าของบริษัทไอยาลา
อืม บริษัทห้างขายยาอายาลา
ห้างขายยาไอยาลานะคะก็เลยเอามามาแสดงความยินดีนำเพื่อความรวดเร็วว่องไวในการเฮ็ดธุรกิจ
อืม
อืม
แม่น
นะคะกะมี
เอาคือเดี๋ยวคือบ่เอารถมามอบให้เพิ่นโลดเอาม้ามามอบเฮ็ดหยัง
เป็นหยัง
ม้ามันสิแล่นสู้รถได้ติรถมันขับเร็วกว่าเดะ
ดีแต่มันบ่เอาเกียนมาให้
<laughs> รถมันได้เติมน้ำมันมามันไม่ได้เติมน้ำมัน
ฮะ ม้ามันก็มันก็สิเมื่อยมันเดะห่าลางเที่ยมันก็ต้อง กินหญ้ากินหยังเดะเลาสิไปหาตัดหญ้ามาให้ม้ากิน
ให้ผัวกูไปเรียนแทนมา
บ่
ให้ทั้งสามตัว
สู้กลับไปซะ
มีอย่างแน่นี่มึงก็มาฟัง
เออไม่อยากมองอะไรเอามา
เออ
กันว่างๆกับคันมึงมีใจดีมึงก็เอาไปรีวิวกูแน่
อ๋อถ้ามีใจ
อืม ยานวดอายาลานี่เห็นบ่เนี่ย
เออ
นี่
นวดยังได้แน่
นวดได้ทุกอย่าง มึงเสี่ยวก็มาจำจำแล้วมึงก็นวด
เอาตัดคุยผัวกูหอนพอดีเลยอีห่า
อันนี้ยาหมองน้ำนี่
เออ
เซตนี้นี่สองร้อยสามสิบเก้าบาทถือกี่ไต
สองร้อยสามสิบเก้าบาท
อืม
แต่สมมติว่าผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นปวดแข้งปวดขาปวดหยังก็เอาไปนวดไปไปท่าไปดม
ถ้าได้ ว่าถ้าปวดเออมันกินมันดมก็ได้
เอา
กินก็ได้อีก
สูตร
เมื่อย
สูตรดมเป็นยาใช้ทาเพื่อบรรเทา
พอดีล่ะ
อ๋อ
แม่ใหญ่ข้อยอยู่บ้านเลาปวดตา
อืมเอาไปทาตาหยอดตาเด้อ สองมือหาย ตาหายไปเลย
มึงยังไงเป็นยังไปเฮ็ดบ่ติ โอ้
อันนี้มองแบบคุณบอ
สุดยอดจริงๆอันนี้มอบให้มึงมีความสุขหลายๆ
อืม
love love
กินอะ เอาเอานั่นมาหน่อยกูจะมองให้มึงขึ้นน่ะ
อีหยังเนี่ย
เออนั่นแหละเออ
เอาอีหลีเนี่ย
อืม
เอาคือน่ารักแท้
ของชำร่วยของชำร่วย
น่ารักเนาะ กูเฮ็ดให้เพื่อมึงมีชิ้นเดียวในโลก
จักบาทเนี่ย
กูบ่ขาย
กูจิซื้อ
กูบ่ขาย
กูจิซื้อ
กระซ้างกูบ่ขาย
ว้าวคือน่ารักแท้
อันนี้กูให้มึงได้นี่
ขอบใจมากมาก
อันนี้ยานวดอันนี้ก็ยานวดเหมือนกันนวดได้ทั้งแบบน้ำและแบบครีมนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
กูเฮ็ดให้มึงโดยเฉพาะกูเฮ็ดให้มึงแต่มือเศร้าโดยเฉพาะ
บ่แมนเด้ ที่จริงมึงมาตั้งช่อไว้นี่ผัวกูเลยมาถามว่าอยากอยากอยากได้มึงไม่ให้
กูให้มึงโดยเฉพาะ
ขอบคุณมากมาก
กูเฮ็ดตั้งแต่เช้าเด้เด้บ่อยบ่มอบตอนเช้าโดยเฉพาะ อืมแต่มึงมาบ่แม่นต้องถูกพอมึง
ขอบ กูรู้สึกผิดอีก
มาตอนเช้าโดยเฉพาะ
พอดีไม่อย่าบังเอาไปนวดเลยเราถวยไปเล่นไฮโลได้
อืม
เออเนี่ยแหละกูเนี่ยแหละสานต่อ
ฝาฝาฝา
อืม
ไว้แนวงุ้มเดี๋ยวเลยเดี๋ยวนี้เอาดากมันออกแล้วก็งุ้มเดี๋ยวเลย
เอ้า
กูคิดมาดีแล้ว
นะขอแสดงความยินดีกับเพื่อนด้วย
บ่ เมื่อย อันอันเนี้ยเนี่ยเวลาไปขายในวงไฮโล
อืม
อืม
อืม อืมนั่นยาน้ำนี่ ฝานี่เวลาเขาเพิ่นขาดอันนี้ก็เอาไปทะทดแทนได้
เอาเอาดากมันออกเลยตรงนี้
แต่ยังเสี่ยวของมันไปขายอีกอยู่ติ
ตัดออก บอกหมายถึงว่าบัดนี้พอตาตำรวจมาจับบัดนี้ของกลางบ่มีหยังบัดนี้
อืม
มียาดมกูคนโทรหากูแตกวุ่นวุ่นหุ่นสืบบ่ฮอดกู
เก็บค่าตัวมึงบ่
ไอ้ใหญ่กูได้เนาะ
แมนให้มึงขอแสดงความยินดีนำมีความสุขมากๆนะคะสำหรับเพื่อนโจอี้ก็สิได้พ้อกันดูอยู่ดอกบ่ว่า
โอเค ใครอยากพ่อมึงอยู่นั่นน่ะ
เอา
เอาติ
สิมาพ่อมึงหยังกูบอกว่ามึงมาแต่เช้ามึงมาตอนสองทุ่มนี่
กูมีแนวแก้ตัว
อืม
เด้อ
อืม
เดี๋ยวบัดนี้ถ้ามีงานหน้าอีกบัดทีนี้กูสิมานอนอยู่นี่เลย
มึงก็วางสั่นละงานที่แล้วมึงก็วางสิอืมมึงก็บอก
เฮาสิเมาไปพร้อมกันคำเดียวกันบ่
แมน
เออเดี๋ยวเฮาสิเมาไปเมาพร้อม
พอตาตื่นเช้ามาต่างคนต่างบ่ลุกสรุปสุดท้ายแล้วมึงก็บ่ได้ไปไสคือเก่ามึงต่อให้มึงมานอนนี่มึงก็คือเก่าเหมยมึงบ่ลุกมึงเข้าใจคำว่ามึงบ่ลุกบ่
เอาสิมาเอาพร้อมกันนี่บ่ทันได้แดกจักเที่ยติว่าติ
กูสิโทรบอกพ่อกับแม่มึงแค่นั้นล่ะ
กูบอกแล้วล่ะก่อนออกมาว่าสิมาแสดงความยินดีกับมึงแล้วก็เลยว่าเออดีดีดีลูกฟ้าวไปบ่แม่นเขาเก็บโต๊ะเบิดแล้วติเขาว่า
ฟ้าวไปแล้วบอกให้มึงตั้งแต่มื้อพุ่นตีห้ามื้อเช้านี่มึงฟ้าวมามึงหัดสองทุ่มนี่มึงจะบ่มาตีห้ามื้อวานแท้บุ
ที่จริงแล้วชีวิตหมอลำนี่อันนี้คือยามมื้อเว็น
อืม
ยามมื้อเว็นนี่คือยามมื้อคืนของหมอลำ
อืมอืมอืมกูเข้าใจอยู่กูมีหมู่เป็นหมอลำเนาะ
อืม
อืมแต่ว่ากูก็ว่าอยู่ดอกว่ามันสิว่ามันมาแต่เช้า
อืม
อืม
แต่ว่า
แล้วเทียมันแล้วเทียมันก็อยากมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าพุ่นอีลำอีมันทักมาถามอ้าวกูว่าเป็นมื้อนี้เพิ่นว่าบ่แม่นมึงดอกกูว่าสู่ฟังซื่ออีหนึ่ง
มันงามดีนี่
อีหนึ่งอ้าวกูเป็นมื้อนี้ว่าซั่นว่าจักหน่อยบ่ว่าซั่นมาถามกูแหมกูก็บอกวันที่หนึ่งที่หนึ่งอยู่
เออ
ส่ำนั้นล่ะ
อ่ะก็
เอา
ก็ดีใจอยู่
แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ใด เอฟ ซี ดอกเหมยกับแสนสถานนะคะมีความรู้สึกเจ็บเป็นเอ็นอุ่นอยากนวดอยากหยังผู้เฒ่าผู้โถอยู่บ้านอยู่เรือนก็สามารถนะคะเอาไปนวดได้สั่งได้โดยตรงกับหมายเลขโทรศัพท์ยังฝากไว้ก่อนนะ
ศูนย์เก้าสาม สามแปดสาม แปดสามแปดสี่ถึงห้าครับ
ย้ำครับ
นะคะ
ศูนย์เก้าสาม สามแปดสาม แปดสามแปดสี่ถึงห้า
ถ้าเกิดว่าโทรมาบอกโจอี้ว่ามาจากดอกเหมยราคาพิเศษ
อืม
จากปกติขายอยู่เท่าไหร่
สองร้อยสามสิบห้าบาท
ถ้าว่ามาจากดอกเหมย
สองร้อยสามสิบห้าบาท
เอาบ่พิเศษเลย
กับพิเศษแล้วกูพิเศษให้ราคาเก่าเนี่ยแต่ละสำนึกกูบ่พิเศษให้ได้เนี่ย
แม่นบ่
เออ
นะคะฝากไว้นำกันแล้วกันเด้อค่ะพี่น้องฝากแบรนด์ดีๆนะคะแล้วก็ยาดีๆนะคะยาสมุนไพรดีๆสูตรเสยที่ยังคิดคนเองเบิด
ครับผม อืม
แม่นบ่
แม่น
นี่
สรรพคุณ
สรรสรรพคุณก็เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างหยอดตาก็ได้
ใช้ดมใช้สอดในหลอดเดียวกัน
เฮ้ยกูมักสรรพคุณนี่
มันขวดเขียวๆน่ะ
เอา
มึงเอาทั้งเปิดฟ้ามึงสอดได้
เอานี่นี่
มึงสิได้เต้นดอเต้นดองมึงสิได้เอาน้ำลูบไปมึงสิได้กลมเป้า
ให้ดมใจสอนเนี่ยเลยค่ะตัวยาเขาคิดค้นของเขาเอง
แมนตัวยา
ปลอดภัยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ปลอดภัยว่ามีแต่สมุนไพรแท้ๆ
ค่ะ
นะครับพวกน้ำมันก็น้ำมันมะพร้าวไพรพวกเนี้ยเป็นสมุนไพรเวลาเขาเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมทางอ่าการใส่กำลังนี่เวลามันมีการแบบเส้นยืดเอ็นตึงหรือว่าเป็นเส้นกล้ามเนื้ออักเสบเข้าไปท่า
ค่ะ อืม แล้วถ้าเอ็นแข็งเด้
เอ็นแข็งกับท่า
นั่นบ่
อืมแข็งก็เก่าอีก
นั่นบ่
คันบ่เสียกูท่าให้เบิ่งก็ได้ ท่าไอแสน
<laughs> ฝากไว้นั่งกันแล้วกันค่ะพี่น้องอย่าลืมนะคะยาดีต้องไอยาราเท่านั้นค่ะ
ครับผม
ตากล้อง